ก็กราบสวัสดีฮะ ช่วงนี้ฟังบทเพลงของครูรุ่งเพชรแหลมสิงห์นะฮะ เพลงนี้ อ๋อรู้สึกว่าเป็นเพลง ดังเหมือนกันนะ ผมก็ชอบโดยอัตโนมัติฮะก็ ร้องตามเด็กผมก็ร้องตาม ฟังบทเพลงชื่อว่า แล้วแต่วาสนานะฮะยังไงผมก็กราบขอบพระคุณกราบครูบาอาจารย์นำบทเพลงมาสืบสานนะฮะก็ ไม่ให้ สูญหายไปจาก เป็นเพลงลูกทุ่งจริงๆนะฮะเห็นภาพเลยนะ ก็ ช่วงนี้ฟังแล้วแต่วาสนานะฮะ พี่บอกแล้วว่าแล้วแต่วาสนา สุดแต่โชคชะตา จะเข็นจะฆ่าหรือว่าจะส่ง ได้มาพบน้องเป็นวาสนาแล้วชมยง แต่วาสนาของพี่ไม่ส่งพี่เองก็คงจะสิ้นหวัง พี่บอกรักก็เพราะพี่รักจนหลง พี่หักใจไม่ลงสิ้นวาสนาน้ำตาจึงหลั่ง สงสารเถิดน้องอย่าให้พี่มองเลยน้องชังอยากมีแฟนเป็นฟ้าเป็นฝั่งจะจนก็ช่างขอให้มีคู่ น้องนั้นมี วาสนาจึงมีเสน่ห์ถึงใส่เพชรทองของเก๋ รับรองว่าเท่คนมองไม่รู้ แต่วาสนาของพี่มันสั้นจุดจู ใครเขาไม่อยากเหลียวดู เหมือนต้มปลาทูค้างคืนแท้แท้ พี่บอกแล้วว่าแล้วแต่วาสนา จึงต้องเสียน้ำตา เจ็บใจนักหนานอนดินนอนแผ่ เห็นหน้าพี่แล้วจะทำเหมือนดังเห็นตุ๊กแก แต่วาสนาของพี่มันแย่เหมือนดังตาแก่ขอทาน น้องนั้นมี วาสนาจึงมีเสน่ห์ถึงใส่เพชรทองของเก๋ รับรองว่าเท่คนมองไม่รู้ แต่วาสนาของพี่มันสั้นจุดจู ใครเขาไม่อยากเหลียวดู เหมือนต้มปลาทูค้างคืนแท้แท้ พี่บอกแล้วว่าแล้วแต่วาสนา จึงต้องเสียน้ำตา เจ็บใจนักหนานอนดินนอนแผ่ เห็นหน้าพี่แล้วเจ้าทำเหมือนดังเห็นตุ๊กแก แต่วาสนาของพี่มันแย่เหมือนดังตาแก่ ขอทาน สิบนิ้วก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงฮะ